ครับ
กับยุคโค้ชสมชายมากมูลก่อนนะครับ
เอาครับเกมเริ่มครับทางด้านซูเปอร์พาวเวอร์นะครับในชุดสีเข้มนะครับ อ้าวออกบอล เหม่อไปหน่อยแอนทอนตัดได้เรายิงไกลเลยครับโอ้โห ถือเป็นการเกี่ยวบอลได้นะครับเอาลงมาได้แล้วสาดยาวกลับไป มาเบียดกัน 50-50 เกี่ยวโอ้โหสวยมากครับทางด้านแอนทอนดึงจังหวะนิดนึงแต่งเข้าซ้ายคืนกลับไปจอห์นบาโจยิงไกลโอ้โหสวยจริงๆนำไปแล้ว โอ้โหลูกนี้ต้องชมแอนทอนครับที่นิ่งแนวรับของทางด้านซุปเปอร์พาวเวอร์ไปได้เยอะเลย
ยิงแบบเข้าข้อเลยนะครับจอห์นบาโจ แหวนทอนนี่ขยันนะครับไปกระแทกมาได้แล้ว ไหลมาตรงกลาง บาโจจับทีเดียวมีช่องก็ซัดไปเลยครับเข้าที่เสาแรกครับ บินสุดตัวแล้วครับประภาสกอบแก้วแต่ว่า ลูกนี้ไปไม่ถึงจริงๆครับ
คือต้องบอกว่าเป็นลูกยิงที่สมบูรณ์แบบมันโอ้โหอีกนิดนึงสามเหลี่ยมนะครับน่ะ น้ำหนักทิศทางมาพร้อมกันครับจอห์นบาโจ เอาสิครับประตูที่รอคอยมาแล้วครับสุโขทัย FC วันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วย ขวามือก็ได้ซ้ายมือก็ได้ปั่นมาลูกนี้โอ้โหลอยตัวปัดออกได้เยี่ยมมากครับไปด้วยเยี่ยมมาก
ลูกนี้ดักทางไว้แล้วนะครับแล้วก็บินไปตาม มุมของบอลเลยครับ ไพโรจน์ ชกแบบไม่ประมาทด้วยนะครับสองมือ
เล็งเสาเลยครับ เอาผู้ตัดสินให้เป็นซูเปอร์พาวเวอร์ได้ทุ่มนะครับเล่นเร็วทันทีศักดาเปิดไปหน้าประตูเลยหมดแล้วทันไหมเกี่ยวกลับมา ออกไปแล้วครับ
ชุติลี โอ้โหไม่งั้นนี้นะครับ เป็นเรื่องเลยเหมือนกันครับ
ครับหลุดขึ้นมาสุโขทัย วิสบิรามกลับไปแปะโอ้โหปัดได้มงทิ้งไปเลยครับ เกือบทำ2ประตูคนเดียวครับจอห์นบาโจโอ้โหลูกนี้เปิดมาดีหลุดเลยครับ
เริ่มเขาคู่หูแล้วครับ ดิวเบียรามจ่ายมาบาโจยิงซ้ายโอ้โห ประภาสเองล้มตัวดีครับ ดิวเบียมองเพื่อนแล้วนะครับ ยิงดียิงดีแล้วครับ
ใช่ครับ
ยิงพยายามย้อนตัวประภาสครับแต่ว่าประภาสเองตัวสูงแต่ก็ยังไม่หลงง่ายๆนะครับ
อาร์ตเมียจับเอาข้างหลังมาเติมแอนทอนโอ้โหจับยาวแต่ยังมีครับฟ้ายิงโอ้โห ฉลับใครหรือเปล่าเพราะว่าประภาสเนี่ยลุ้นด้วยสายตาไปแล้วนะครับ
จังหวะนี้สกัดไม่ขาดครับกิรติกร นิโคลอฟมาอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โห้
โอ ย
มาหลงเลยครับลูกยิงของเขาฟ้านี่ปั่นแล้ว บอลเร็วนะครับกำลังจะฮุกเสาสองแต่ว่า มาหลุดออกไปนิดเดียว
เปิดลึกมาหน้าประตูมงได้โอ้โห ตรงตัวผู้รักษาประตูอีกครับโอ้โหลูกนี้ถือว่ามงแบบเน่งๆแล้วนะครับ
จังหวะเปิดของศักดาครับ โอ้โหนิโคลอฟเนี่ยลูกเก่งเลยนะครับจังหวะเหินลอยเทคได้แล้ว แหมเอาเข้ากรอบไว้ก่อนนะครับแต่ก็ยังไม่ห่างมือของไพโรจน์เท่าไหร่ เดี๋ยวว่ารับสบายครับจังหวะนี้
วันนี้ไปอยู่ทางขวาแล้วครับน่ะ ให้มายิงไกลทันทีอุ้ย มาไปเฉียวตะข่ายออกครับลูกนี้
เริ่ม หมุนตัวหาตำแหน่งหาช่องกันมากขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้เป็น คิวของเซตนี่ครับ ยิงลูกนี้ยัดเสาแรก โดนประกบก็ต้องหมุนตัวออกมารับบอลบ้างครับ
นี่ก็น่าจะได้ฟาวล์ครับแต่ผู้ตัดสินให้ได้เปรียบ จังหวะก่อนหน้านี้ที่เขาจะได้โต้กลับนะครับแอนทอนแล้วโดนตัดเนี่ยครับโอ้แต่นิดหน่อยครับนิดหน่อย แค่กระแทกเฉยๆ ได้ 1-2 กับโชคลาภโชคลาภจ่ายกลับไปทีหนึ่ง โอ้โหไม่ล้ำด้วยครับแต่ยังชกทิ้งมายิง ยังไงครับเนี่ย จากลูกยิงแถว2เราตัดกลับมาไม่ทันนะครับ
จังหวะนี้ออกมาเร็วครับไพโรจน์ มาโดนซัดขวาโดยเอกสิทธิ์ก็ ไม่เข้ากรอบครับ
ให้ไปกับทางสุรเดช จ่ายกลับไปนะครับทางโคเมนันยิงซ้ายโอ้ยปัดไว้ได้ครับโอ้โห ขนาดว่าบังนี่แอนโทนีโคเมนันยังยิงได้เลยครับ
คราวนี้เป็น super save อีกแล้วครับ แตะหลบสองแล้ว แม่จะเอาเสาไกลครับตรงนี้ไพโรจน์เห็นแล้ว ปัดมือเดียวด้วยครับแม่
ศักดาเจิมดีเปิดลึกมาที่เสาสองชกผิดเอ้าเข้าไหมโอ้โหไม่เข้า แล้วก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันโอ้โหเกือบได้ประตู 1-1 ครับซูเปอร์พาวเวอร์จังหวะที่ชกผิดเนี่ยไม่ฟาวล์ด้วยนะครับ
ดูครับจังหวะเปิดของศักดาครับ แม่ชกผิดแล้ว
โอ
ผู้โชคลาภนี่ก็ไปช่วยมงแล้วนะครับแต่ว่า
้ย
มี โอยุทธพงศ์ครับกัปตันทีมครับโอช่วยสกัดคนสุดท้ายครับแล้วจบครึ่งแรกครับก็เป็นว่าสุโขทัยนะครับนำซูเปอร์พาวเวอร์อยู่1-0นะครับได้ประตูจากจอห์นบาโจในนาทีที่10ครับ
ใช่ครับ ขอนำผู้ชมกลับมาที่สนามทุ่งทะเลหลวงกันอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เกมของซูเปอร์พาวเวอร์ดีขึ้นเลยครับเปิดเตะมุมเข้ามาโอ้ยมองต่อทีนึง เอ้า โอ้โหเกือบมงเข้าประตูตัวเองครับเกียรติศักดิ์ โอ้โหยังดีที่ว่าไพโรจน์มือไว
ดูจังหวะเกี่ยวของโชคลาภนะครับกิติศักดิ์ ดูครับจังหวะนั้นเหมือนคิดอะไรอยู่แล้วโอ้โหกลายเป็นโอ้โหจะมงกับหลังก็ไม่เชิงครับ แม่คือน่าจะเป็นมงย้อนออกมามากกว่านะครับ
ใช่ครับแต่
แล้วมันผิดเหลี่ยมครับ
ครับ แสนนี่ขยโยกเข้ามามีเพื่อนรออยู่ให้แปรซ้ายโอ้โหเอาละครับลุยขึ้นมาเลยแอนทอนจ่ายหลังเท้าดีมากๆมาแล้วอาร์ตเมียโยกแต่งเข้าขวาจอยิงโอ้โห ยิงเบาเหลือเกินครับ
มีโอกาสลากจี้ตัวต่อตัวแล้วนะครับแล้ว แม่จังหวะยิงเนี่ยกลายเป็นไปเน้นให้เข้ากรอบแล้วกลายเป็นบอลบดเลยครับรับสบายครับแบบนี้ครับประภาส
ใช่หลังไม่ดีโดนแย่งไหมครับโดยทางด้านแอนโทนีคอมเมนัน เข้ากลางมาต่อที่หนึ่งสุรเดชสวยครับง้างแล้วใส่ด้วยซ้ายโอ้โห ไม่ตรงครับโอ้น่าเสียดาย
ทำตามช่องดีแล้วครับ แต่ว่ายัดลูกนี้ก็กลายเป็นลูกนอกกรอบเลยครับ นี่โคมิเนอร์ ลูกนี้แม่ไกลครับ เกรงๆกันทั้งคู่เลยครับ
จ่ายมาไม่ล้ำอุ้ยถึงก่อนแล้วโดนรวบ จุดโทษครับโอ้โห ดูนะครับ
จังหวะนี้หลุดมาแล้วโอ้
แต่
แต่มุมนี้ยังมองไม่ชัดนะครับว่ารวบหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ก็คว้าไม่โดนบอลหรอกครับ โอ้ อันนี้เห็นค่อนข้างชัดเจน
นี่ถึงเป็นเหลี่ยมที่ประพาสเอง แหมออกมาช้าครับ จุดโทษเลยครับ
จะเพิ่มได้ไหมโอ้ตั้งแบบมีเท้าซ้ายครับแอนทอนหญิงเรียบร้อยครับ 2-0 ครับสำหรับสุโขทัย FC
ก็เป็นประตู ห่างเลยนะครับและเป็นประตูแรกของแอนทอนในฤดูกาลนี้ครับกับสีเสื้อสุโขทัยอย่างเป็นทางการครับ แล้วเล่นในบ้านลูกเกม ดีกว่านะครับ สายแบบว่า แรงด้วยครับ มุมมาแรงตรงนี้นี่ประพาสเอง
โอ้
ถ้าพุ่งถูกก็ยังเหนื่อยเลยครับ
<laughs> พุ่งถูกไม่รู้จะรับได้หรือเปล่าเพราะยิงมุมดีจริงๆครับแอนทอน โอ้สุดยอด ขึ้นมาดีด้วยบาโจพลิกหนีโอ้โหแกร่งจริงเตะไม่อยู่แล้วให้ไม่ล้ำครับมาอีกแล้วดิยุทธวีรามข้างในเมียนชอนดิยุทธวีรามตายเรียบร้อยสิครับ 3-0 โอ้โห จอห์นบาโจนี่ต้องได้รับเครดิตไปเยอะๆเลยนะครับประตูนี้
ถือว่าได้2ประตูแบบเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ดูครับบาโจ้เนี่ยพลิกสวยครับ แล้วทำให้ฉีกเกมรับของ ซูเปอร์พาวเวอร์เลยนะครับ บุรีรัมย์จ่ายดีตรงกลางแล้วโอ้โหมีหน้าที่ยิงให้ตรงกรอบครับแอนทอน ประตูที่2ของเขานะครับในเกมนี้ ดูแล้วมีเพื่อนชงแบบนี้อาจจะยิงเยอะกว่าปีที่แล้วครับ
ครับ
กับศรีสะเกษ แค่แมตช์ที่3นี่ก็ยิงไป2แล้วครับแอนทอน
แล้ววันนี้มีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกแล้วด้วยครับเวลายังเหลือเยอะเลยนะครับสำหรับแอนทอน ฝากไปที่จอห์นบัตโจจอห์นบัตโจเลี้ยงจี้มามองไปอีกทางหนึ่งจ่ายหลังเท้า ยิงเรียบร้อยครับ 4-0 เติมเข้ามายิงเองเลยครับวัชรพลประการหลัง
เริ่มกลับมาเข้าฝักแล้วนะครับผู้จ่ายแบบนี้ไม่ง่ายครับดีดก้อยเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วดูจังหวะตัดบอลนะครับทับฟ้าเนี่ยบอลไป3แต่ว่าโอ้โหฝากที่บาโจแล้วดูอุ่นใจครับแหมกระชากโอ้สุดท้ายแล้วดูดีดครับโอ้โหดีดก้อยแล้ว ชิงหมดสิทธิ์เลยครับประพาส
จ่ายหลังเท้าครับลูกนี้สวยจริง
นี่ต้องบอกว่านี่คือ จุดขายเลยนะครับการจ่ายบอลของบาโจครับ เรียกว่าแบรนด์เนมครับแบบนี้
Signature
ครับ
มีการเปลี่ยนตัวครับข้างสนามประกาศนะครับสักครู่นี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าใครเปลี่ยนซ้ายบ้างครับให้กับทางด้านชมพู แสงโทให้ไป บาโจจี้ขึ้นมาจะเล่น 1-2 บาโจ ยิงโอ้โห นิ่มจริงๆ 5-0 ครับคือพอสกอร์มันไหลแล้วเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับโอ้โหไปกันใหญ่ครับตอนนี้
แฟนบอลสุโขทัย เรียกว่า ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยครับยิ่งเล่นยิ่งดูยิ่งเพลินนะครับ
ครับ
แล้วยุทธวิธีการทำประตู4ลูกในครึ่งหลังนี่แหมไม่ซ้ำกันเลยครับคราวนี้เนี่ยลองแบบชิ่งหน้ากรอบเขตโทษครับแล้วบาโจก็ชิ่งกับบีรัมสุดท้ายยิงจิ้มบอลเข้าไปครับมา
โอ้โหฉุนขาดสิครับประภาสกอบแก้วเจอเผาขนแบบนี้แล้วจังหวะชิ่ง 1-2 ในเอกสิทธิ์พยายามจะแซะแล้วแต่ชอมโจแข็ง ครับได้ไม่ได้ เปิดมามงโอ้โหได้ครับได้ตีกระแตกไล่มาแล้วครับเป็น1-5ครับ ลูกแรกของซูเปอร์พาวเวอร์มาแล้วครับเมื่อกี้นี่ตัวนำโชคโผล่เข้ามาทีเดียวตีไข่แตกได้เลยครับลูกนี้
นาทีสุดท้ายพอดีครับ โอ้ขับบอลเข้าไปแล้วครับ
ครับ เป็นแซดนี่หรือว่าแอนโทนีโคเมนาน น่าจะเป็นแซดนี่นะครับ
เป็นซัดดี้ครับ ยัดเข้าไปครับ
แล้วบริสินครับปานเวศหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นว่าวันนี้นะครับที่สนามทุ่งทะเลหลวงสุโขทัย FC โชว์ฟอร์มได้สุดยอดครับ ถล่มเอาชนะซุปเปอร์พาวเวอร์ไปได้ถึง5-1ครับ
ครับสุโขทัยนะครับได้2ประตูกับจอห์นบาโจครับนาทีที่10แล้วก็นาที73นะครับ2ประตูจากแอนทอนเซเมียเดกรีนครับนาทีที่61แล้วก็66นะครับแล้วก็อีก1ประตูจากวัชรพลช่างคือบอกนาทีที่71ครับ
สปอร์เบตริด88รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวล การเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคง ผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014 แล้วพบกันนะคะ